สวัสดีครับพี่พี่ มื้อนี้ <laughs> ที่นี่อยากกิน
เห็นว่าแก
อ๋อพ่อบ่ฮู้ พ่อบ่ฮู้ว่าพ่อนึกว่ามันหน่วยน้อยมันสิอ่อน นี่นี่อยากกินอ่าผัด ผัดอ่า บัก บวบเหลี่ยมพี่น้อง บวบบวบ บวบเหลี่ยมนี่เขาจะเอาไปผัดใส่ไข่เนาะ อืม นี่นี่มันอ่อนแขวดีไหม เพิ่นเห็นเพิ่นได้ว่า แม่ ผัดบวบเหลี่ยมให้หน่อยว่าซั่น บ่แม่น
ใส่
บ่แม่น
ใส่บรอกโคลีด้วยนะสัน
ใส่มอคโคลี่อยู่ไหนนะ มอคโคลี่ผัก ผักสีเขียวๆคล้ายๆดอกกระหล่ำนะฮะแม่
จักแล้ว มันบอกข่อย
อยู่โรงเรียนเขา ได้กินเนาะ เพราะว่า อยู่โรงเรียนก็ดีเด้ เขาได้กิน อาหารตามโภชนาการ ครบห้าหมู่ หมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองหมู่สิบสาม
ไปกินหมู่ไหนก็ไปกิน
พอดี ได้หมู่สิบสองพอดีครบพอดี เกินด้วยนี่นี่ ครับมาเพื่อว่าเรา ปลาตัวหน่อย ตัวหน่อย ตัวหน่อยเอาหน่วยแก่มาว่าซั่น บวบเหลี่ยมมันต้องปอกเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยแก่กับบ่จงไว้เฮ็ดพันธุ์ก็เลยตอนเนี้ย
จักเขาปอกจังใดดอกพี่น้องสักปอกจังซี่นี่
บัว เขาจะเอาอันนั้น เอา มีสองคมปอกเลยขูดขูดขูดเลย จงสีเขียวไว้ให้มันเป็นรสชาติมั่ง
เจ๊
อืม
แก่
เออมันแก่ เพราะเป็นหยังโอ้อันอันมันเป็นนุ่นก็บ่ต้องเอาออกเดียว เออ เออ เอาผัดผัดสองหน่วยก็พอนะแม่เนาะ
อืม มันแก่เบิด
มันแกงใช้หน่อไม้ได้บ่เนี่ย
ได้
ดิอุ้ยบวบนี่สำหรับผัดเนี่ย
อืมแต่ว่ามันแก่แล้ว
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวมามึงผัดบวบให้ลูก
พูดจนเป็นไง
ถ้าเป็นไงก็บ่ต้องเอา
หวานผัดกะหล่ำมื้อนี้ผัดบวบ
อู้ บ่แม่นมื้อวานผัด
เห็ดเฟียง
เห็ด อู้หูหวานจ่วยๆแต่หน่อยกินกับข้าว
จำนี่ล่ะผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่ให้ลูกอ่ะโอเค อันนี้ก็ มันแก่หมดแม่
อืม
ถ้าแก่ก็สิ ตากแห้งไว้เฮ็ดพันธุ์ได้บ่บุ
โอ้ มันได้แก่ขนาดนั้น
เอาก็มันแก่เนาะ ฝนตก โอ้ยสิตนนี่นี่ครับ ที่ตัวนี้เนี่ยว่าซั่น พายุ มาหไม่นี่เหลือบ่ถึงร้อยเมตรจ้อย
บ่ถึงห้าสิบเมตรดอก
บ่ถึงห้าสิบเมตรนี่ ตกครับนี่นี่วันนี้เมียโอ้อุตส่าห์แพ้ว่าว่า จังไดก็บ่ตกฮอดเรือนเฮาดอกเฮ้ยว่าซั่น ค่าเดียวโอ้ย ได้อาบน้ำเข้าบ่อนแล้วพี่น้อง เพราะว่าถ้าถูกฝนต้องรีบสระหัวจั่งสระผมแหม ตาหน่อยก็จักสิกินข้าวกับหยัง เนี่ย สิ ย้านแม่นได้กินกับลูกอีก หรือสิ
ไข่
ให้เมียทอด ไข่ให้
โอ้ไข่ก็สิเบิด
ไข่หมดบ่ คือบ่เบิกสต็อกคั่นน่ะ ฮะ คือบ่เบิกสต็อก
นี่ไส
เอ้า เหลือสองหน่วยนี่
โอ้ไข่นั่นเน่า
เอา
ไปบอกเบิกมากินเถอะ
บ่แม่นแม่ก็เว้า พี่น้อง ผัด ผัดบวบครับมื้อนี้
ถ้าเป็นตาหน่อยพัดนะเอาบวบใส่ก้อนไข่
เออ คนเฮาก็มี แต่ว่ามันก็แซ่บเดะล่ะ
ปุ่น เอาตามมาอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวพาไปเมืองฮอดเวลามาทันทีฝนน่ะ ตกไปแล้วรอบหนึ่งรอบนี้นี่รอบอ่า สามโมง สามโมงแลง นี่สิมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนดีครับ แต่ว่าน้ำซีก็ขึ้นน้ำยั่งก็ขึ้นครับผม น้ำน้ำยั่งนี่ไหลมาจากกาฬสินธุ์เนาะน้ำซีไหลมาจากชัยภูมิชัยภูมิขอนแก่นพวกนี้ล่ะเนาะ มา เฮ้ย หอดเวลา แต่เช้าเช้ากะ ก่อนเด็กน้อยไปโรงเรียนเด็กน้อยเลิกโรงเรียนประมาณนี้ครับฝนสิตก เอา มาบ่ทันพี่น้อง เพิ่นเอาไข่ลงไป ผัดจั่งซี้แซ่บ ผัดบวบ อือหือ โอ้โห น่ากินมาก อื้อหือ แม่ค้าขายอาหารตามสั่งนะครับ ผมไม่บอกนะครับว่าใส่อะไรมั่ง คนคนคน น้ำสต๊อกไม่มีเหรอ อื้อหือ
ไม่
ใส่น้ำ ใส่น้ำสต๊อกไปนิดนึงเพื่อให้บวบสุก เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน น้ำตาลโอเค จบ เบบี กินก็ได้ เท่าไหร่กะชิ หาแนว ย่ำหอยดองกินบ่ เพราะว่าแพ่ว่าเราเคยสิกินเขากับนี่นี่แล้วไหม <laughs> เราก็สิกินผัดบวบกับลูกนี่แหละ ขนาดแต่หน่อยซื้อมาบ่ได้ผัดจักเทื่อ
พัดบ่ล่ะ
ผัดกินผู้เดียว กินบ่หมดก็เสียดาย เรียบร้อย ปิดแก๊ส เรียบร้อยครับผม ใส่จานแก้วนะแม่
บ่มี
เออนั่นแหละ
มีแต่จานกระบุ
โอ้โห ดีไม่โดนน้ำมัน ถ้าโดนน้ำมันงานเข้าอีก
มีแต่จาน
พักพักเขาหน่อยเอาไปพูด เวลาเขาจับมันยัง บ่เกะกะมือ
มาของน้อยอีก
ซ้ำเนี่ย ผ้าถาดไหม
นั่น
นี่นี่นี่หน่วยนี่ไหม
เนี่ย
บอหน่วยนี่ไหม พูดถึง ไป ได้กับเขาแล้วโอเค กับเขานี่นี่ กับแม่เพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวตัวหน่อยฮะ จำอหย่างกินจักอย่างทอดไข่ก็ได้ โอเคไปก่อนครับสวัสดีครับ